ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูอาหารที่กินแล้วคิดถึงบ้านก็คงหนีไม่พ้นซอมอังนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนสิบนะครับ เป็นช่วงพิธีกรรมโดนตาหรือว่าเส้นไหว้บรรพบุรุษครับ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่สามารถรวมญาติพ่อแม่พี่น้องลูกหลานป้าน้าอาได้มาล้อมวงกินข้าวแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและพูดคุยกันครับ และเป็นอีกหนึ่งเมนูนี่แหละที่สำคัญที่สุดว่าจะเป็นงานเข้าพรรษาออกพรรษาหรือว่าบุญใหญ่ๆต้องมีเมนูนี้ครับซอมอัง
ครับ ไม่ ต้อง
ยิ่งนับวันคนรุ่นหลังๆก็เริ่มจะไม่ให้ความสำคัญกับพิธีกรรมนี้ครับ อาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงานหรือว่าลางานกลับบ้านไม่ได้ครับ
หน้า
ผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่าพิธีกรรมนี้จะเลือนหายไปกับคนรุ่นหลัง
เอออย่าใช้นี่เลย
วันนี้ก็มีโอกาสพาแม่มาโดนตาที่อำเภอสังขะนั่นแหละครับ คือบ้านเกิดของแม่ครับ แม่ก็ได้มาล้อมวงกินข้าวกับพี่น้องญาติพี่น้องนั่นแหละครับ นั่งกินข้าวตาตายายยายก็พูดว่าโอ้บรรพบุรุษของเราน่าจะดีใจ เห็นลูกหลานมานั่งล้อมวงกินข้าวคงจะมีความสุขกันน่าดู บางคนก็บ่นว่าถ้าจบรุ่นเราเนี่ยจะได้กินกับรุ่นหลังๆหรือเปล่านี้ก็ต้องมาดูกันครับ
เอา
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้พิธีกรรมนี้แหละครับ
คือ
ผมจะสืบสานต่อ จะพยายามไม่ให้พิธีกรรมนี้เลือนหายไปครับ
ครับผมวันนี้ก็มากินซอมอังครับ ฝนตก อากาศหนาวๆอย่างนี้ก็ย่างข้าวโพดครับนี่ มาชิมซอมอังด้วยนี่ อันนี้ก็เป็นเนื่องใน ที่ว่าไปเนี่ยอันนี้ น่าจะไม่ ไปงานโดนตา บ้านเกิดแม่ครับ ก็เลยได้ข้าวต้มมัดเหลือมาก็ มาย่างกินอย่างนี้ อร่อย อืม โอ้ กินเฉยๆก็อร่อย ย่างกินก็อร่อยครับ อันนี้ก็ มีบุญใหญ่เข้าพรรษาออกพรรษาหรือว่าโดนตาหรือว่าอาจจะเป็นงานแต่งงานมงคลงาน ขาวดำถึงจะมีแบบนี้กินนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่เหลือไว้ปิ้ง เพราะว่าเขากินกันหมด อันนี้ก็ นี่ครับมานำเสนอครับ ใครที่เกิดทันหรือว่าเคยปิ้งกินนี่อายุไม่ใช่ น้อยๆแล้วนะครับ ส่วนมากเด็ก รุ่นใหม่จะไม่ค่อยได้กิน เพราะว่า เขาอาจจะไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาไปปิ้งแล้วอร่อย อร่อยมากครับ ก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบคลิปแนวช่องนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ